ไหนไหนไหน
เลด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  one เอช พี เลด low เลด low มากพี่ low เหมือนจะอยู่ในบ้านปะ เฮ้ยเอาว่ะ
ยัดวะ ยัดยัดยัดตอนนี้ตอนนี้
ฮัลโหล
สวย เอาเอาข้างนอกก่อนได้นะนะ
ข้างนอกเหรอ
โอเคโอเค
เลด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  อุ้ยจะตายจะตายจะตายแล้ว
ยิงดิยิงดิเอ้ากำ
เอ้า ที่ผมล่น
อุ้ยเหี้ยสามตัว
โดนดูดหมดโดนดูดหมดโดนดูดหมด
ยิงเลยยิงเลย
ดาว เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวจิมาต้าจิมาต้าตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว สวยหมดหมดหมดชุบหน่อย
สวยสวย สับเกาะสับเกาะ สวย เกาะจะแตกมั้ง โอ้ย มันดูดอ่ะอันติเรามันดูด ฮะ
อยากจะเล่นมาก
เฮ้ยมาละ ตัวเดียว
ๆอะไรวะ ขอบคุณครับ <laughs> มามาเร็วเร็วเร็ว
ไป มาเลย เอ้า เอ้ยเฮ้ยดูดูดู <laughs> What the fuck
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขวาขวา ซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง แค่มันมาอยู่อะไรตรงนี้วะ
มันชุบตัวเอง
มันบินไปไหนไม่รู้ เฮ้ยมี ไอ้ตี้นั้นเหรอออกออกออกลงลง
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
เชี่ยเจ็บนะไม่บวกนะ ใต้บ้านใต้บ้านบอมบาด
เฮ้ยแบบไอ้ เล่นได้เล่นเลย
ได้ได้หนึ่ง ไหนวะ
เล่นหลังผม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  สวยหมดแล้วอีวาต้า สวย โอ้ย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 ผมผม
เฮ้ย เฮ้ย
อ้อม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 
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยกูติด โอ้โหคาร์บด้วย เหี้ยมันจะหยามเกินไปหรือเปล่าวะ หยามเกิน หยามเกิน โดดโดดโดดลงตัวหนึ่งโดดลงตัวหนึ่ง วันวันวันให้พี่วันให้พี่วันให้พี่ เหี้ยในนี้ไม่มีเหรอวะ ไม่ฟาร์มของ เฮ้ยเดี๋ยวมิวเปล่า
ตานี้รวยแบตรวยทุกตาแม่งพกแบตสิบวันไม่พกเซลล์ ก่อแตก <laughs> โอ้ยแม่งยิงกูคนเดียวเลย ฝากด้วย
สี่เมตรสองตัว
โอ้ยโดนอาร์คใครวะ
เฮ้ยมาชุบเองชุบเอง
มีคนตีใหม่ตีใหม่มา
เองชุบเองมาชุบเองมาชุบเอง
ชุบเสร็จยัง
ชุบเสร็จแล้วเสร็จแล้วมักกี้มักกี้อยู่หลังนี่มั้ง ระวัง มักกี้อยู่หลังพี่อ่ะ
Bandit bought the farm.
ไอ้ยี่สี่เมตรสองตัว
มีนะ เปิดไปเจออะไร เอ้า กล่อง ไม่ไม่ไม่
โอ้ยจะเป็นแสนเลย ไปสองตัว
เออ
เออคนทำไมได้เยอะ
เออเดี๋ยว
Scanning the area.
Ten seconds.
Charging on my shield.
ขาดล่วง
กวนตีนเหรอมึง
เฮ้ยพี่ขอแตะหน่อยดิ
ให้ไผ่แตกก่อนปะขอแตกก่อน อ๋อเอาแตกเลยแตกเลยกูจะตายแล้ว
เฮียแต่จริงไอ้สัตว์เหลือสอง
เฮ้ยมัน drop มัน
ขึ้นหลังคาผ่านขึ้นหลังคา
drop มัน drop
พาเจ็บพาเจ็บพาเจ็บ
จะเอาปะล่ะ
แป๊บแป๊บพี่แบตอยู่พี่แบตอยู่
จะเอาปะล่ะไอ้เหี้ย
โอเคโอเควิ่งมาหาพี่เดี๋ยวพี่รับให้ มันดันมาต่อปะ
มันจะตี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 
ทีเล่นแทนทีเล่นแทนหน่อย หมดหมดเจ็บเจ็บหมดหมดตรงรูยิงตรงรู
หมดหมด
ไหนบ้าง
ด้าระวัง
ไปได้
ดาวหนึ่ง
สวย
สวย
ตาม
สวย
พอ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 
ทีก่อน
วิ่งไปโดนดับตัวดีมาก
มันยัดกันมันยัดกันเฮ้ยขวาขวา
เฮ้ยเคเบิล
ขวาบ้านจ๋าบอกขวาบ้านหลังหลังหลังที่ หินว่าตรงหินว่าข้างหลังอ่ะเห็นปะ เนี่ยมาจับแบบว่าขวามือขวามือ
ตายแล้วตายแล้วก็แตกก็แตก
เป็ด สวยตีมองตรงไหน เพื่อน
กูเหรอไอ้สัตว์ หากูหัว
นี่
หากูหัว
ตีอยู่ตีอยู่
ฮะ โลมากพี่ดีหลังนี่หลังนี่
ซ้ายซ้าย
ปีนไปเจอเลย สวยหากูหัว
สวย
ระวังระวัง
ที่โดนพีเคยิงไง ไป
ด้าลงมาดรอปลงมาด้าลงมา
นี่สองตัวสองตัว
เฮียพีเค ยื้อไว้ยื้อไว้
เป็ดเป็ด
เฟดเลยเฟดเลยก็ได้ไม่ไหวเฟดไม่ไหวเฟด ให้มันตามไป
ทีทีทีช่วยทีช่วยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
หนึ่ง ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว อ่า สไลด์มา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 สไลด์เข้าผมสไลด์เข้าหลังผม สไลด์เข้าหลัง
กลางโลก
พีเคช้านะค่อยๆเล่น แปดสี่อ่ะมันไม่ได้ปั๊มนะเมื่อกี้ผมเอาพีเคยัดมันแปดสี่อ่ะเริ่มได้เหลือน้อย ค่อยๆเล่น
เจอไว้เจอไว้ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆ ยาขา
สวยอะไรอ่ะ
สวย